ยายมาลองเก็บเห็ดปวกมาพอเห็ดอีหยังนั่นกัน มันหลายกระดกกระเดียกัน
จ้า
กินเป็นบ่นี่จ้า
เห็ดอีหยังกระดอกกระเดียแท้เนาะพี่น้องเอ้ย
อีหยังบอกเลยกัน
พูดนะ
กินเป็นบ่จ้า
กินได้บ่พี่น้องเห็ดอันนี้ไหม
เห็ดอีหยังนี่
คือหลายคักหลายเนี่ยแท้
เห็ดปวก
มาเก็บเห็ดปวกแต่ว่าพอแต่เห็ดอันนี้ พี่น้องหลายคักหลายแน่หลายบักคัก หลายหลายจ้าหลาย นี่นะ มึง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  มันสิเป็นดอกสีชมพูเอา พูดนะ หลายบักคักบักแน่ พี่น้องมึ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 ง อันนี้เป็นสีขาว สีขาวเด้ หลายคักก็หลายเนี่ย พูดนะ มันกินเป็นบ่ เจ้าว่ามันกินเป็นบ่ พูดนะ หลาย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 พี่น้องหลายพูดนะ เห็ดอีหยังกระดอกกระเดีย ดู ยาอยู่เต็มโคกอยู่นี่ พูดนะ พี่น้องมึงเนี่ย หลายแท้ก็หลายว่า มาสู่เบิ่งสิถามสะดอกว่าเห็ดอีหยัง มันหกซุ่มซุ่มนี่หาก็เกิดซุ่มนี่หาก็เกิด คนดอกน้อยๆ ถ้ามันกินเป็นก็สิเก็บเอา มึงดู หลายคักก็หลายเนี่ย หลายแท้ก็หลายว่า หลายอีหลีอีหลอเด้ นี่ มึงดูพี่น้อง นี่แต่เห็ดคือดอกไม้นี่แม่มึงดู มันหลายจำนวนหลายเต็ม เต็มอยู่เด้ กินได้บ่เฮาจังใด ซ้ำเห็ดปวกไก่น้อยนี่แหละแต่ว่ามันหั้นดอกใหญ่ก่อน หลายคักหลายเนี่ย
งาม
นี่
กำลังเกิด ก็เกิดของจ้า ก็เห็น
โพดโพมึงเด้มึงเด้ มันจะอ่อนซ้อนมึงเด้อ หลายคักหลายแน่มึงเด้อพี่น้องหลาย โพดโพมึงเด้อ สีแดงใจไว้อยู่เด้ สีชมพูงามคือหยังนี่หึ นี่เต็มไปเบิด เนี่ย หลายบักคักบักแน่ มีแต่เห็ด